แม่นเบิดเลยบ่าวเคนแถวนี้
แม่นเบิด
มันมีใบไม้ปก แม่นเบิดเลย ได้เบิดเลยนี่
เออ ป๊าด เก็บเอาเลยตั๊ว หลายเลยเด้อ แกงบ่ได้หมดเด้เนาะ
เออ
หม้อเดียวครับ
ได้หลายเลยเด้
สวัสดีครับ กับผมบ่าวเคน สาวติ๊ก อีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้า
วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศ พาพี่น้องมาขัวหอย หาหอยเข้าไง
ตายเบิดแล้วบ่ คือเปลือกกองอีเล่เด้อ
เปลือกครับ
เฮาเคยมาหาคู่ปีหั่นแหละจ้ะ แต่ปีนี้มันจะมีหรือเปล่า ตรงนี้แต่เก่ามันจะเป็นพวกหอยเชอรี่
หอยหยังนี่สาวติ๊ก
ใช่แล้ว ลงไปเบิ่งดู ปูบ่
ปูเขาเป็นแบบนี้ หอยน้อยๆ เหี่ยลงไป กบไงก็บ่แม่นดอก มันบ่ลึกแบบนี้เนาะ
แม่น
เออ บ่ออกเสียเนาะ
เป็นหรือตาย
เป็นอยู่
อ๋อ เอาใหญ่รุ่นนี้ละ เอาไปแกง หอยเข้าไงหรือหอยจำศีล
ใช่
มันจะไม่มีดิน มันสิแกงแซ่บ
ดินก็ยังบ่ค่อยนั่นปานใด
บ่ค่อยเห็นปานใดเนี่ย นั่นน่ะ หอยจูบ เป็นหรือตาย เอาเต็มกระแป๋งหั่นละเมือละค่ะ
<laughs> ตาย นั่น เจอแล้ว นี่ สาวติ๊ก ตัวใหญ่นั่นเลย เห็นไหม
เอาเสียมหรือเอาอันนี้
อันนี้
เอาเกี่ยว
นี่ดิ งัดได้ โอ้ ดูเนาะ ตัวใหญ่นั่นเลยเด้
เดี๋ยวๆ
ดูเนาะ
ว้าย
ตัวนี้ได้ โอ้ นี่ มีแทนอยู่
เออ เต็มกระป๋องน้อย กระถางน้อยเฮานี่ก็เมือละ ดีแกง
ก้นมัน มันจะก้นนี่
เป็นหรือตาย
เป็น
เป็น นี่ดิ หอยเชอรี่ เป็นละ จะเป็นจะตาย เมือฮอดเฮือนเพิ่นว่ามีแต่หน่วยเป็นเพิ่นว่า บัดเทล้างแล้วลอยตุ๊ป่องตุ๊ป่องขึ้นเลย
ตัวเป็นตรงนี้
กองกันอยู่นี่อีหลีอยู่ กองกัน เอาบังแดดให้นี่ นี่ แสงจ้าก็บ่เห็นเด้
เป็นบ่
ตาย ฮ่าๆ เออ มันเป็นเด้อค่ะ
เนี่ย
เออ
เก่งเลย เบิ่งช่วยกันนะ เขี่ยไปเลยได้บ่ เขี่ย
บ่ได้เบิ่งได้ ตากล้องก็แนมแต่กล้องพู้นละ ทุกปีละหอยเชอรี่เลยบ่องนี้ค่ะ
ใช่ กินหอยจูบอะ ได้การอยู่นะ หน่วยใหญ่
ตายเด้ หอยเชอรี่ไงขึ้นมาแล้ว
เปลี่ยนกัน สาวติ๊กจะขัวมั่ง สาวติ๊กพามาขัวอยู่โคนต้นกระทุ่ม กระทุ่มนา
คือจั่งว่ามีอยู่เด้บ่าวเคน อยู่โคนต้นไม้นี่ นี่ดิ ได้หลายหน่วยเลยเด้
เปลือกก็หลายๆ
มันตายข้างบน
หน่วยใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลยมันตายพี่น้อง
แม่น ขัวลงลึกๆ เลยอยู่ข้างล่างพู้น
เบิ่ง
นี่เด้ นี่เด้ หอยเชอรี่ดิ มันอยู่ลึกไหม นี่เด้
น่ะ บ่ใหญ่คือตัวตายนะ
เออ
ใหญ่อีหลี ใหญ่อีหลีอะโหล หอยโหว่
หน้าเทิงมันตายบ่ ตายหน้าเทิงมันค่ะ มดกินเลยพี่น้อง บ่ได้ตายนำหยังเด้ บ่ได้ว่าถืกยาบอกยาเบื่ออีหยังเด้
มดเจาะ ธรรมชาติเนาะ ยามมีน้ำปลาหอยกินมด ยามน้ำลดมดกินเบิด
มดกินปลากินหอย
ทิ้งวัฏจักร
นี่เด้ หอยเชอรี่นี่
หอยเชอรี่เป็นนั่นน่ะ
เป็น มันอยู่ลึก
ให้ทุกทีมันก็พอดีอยู่ มันก็บ่ได้แห้งเกินไปก็บ่ได้เละเกินไป
เป็นบ่ตายหน่วยนี่
ตุบๆ เด้ โอ้ หน่วยใหญ่ขนาด มีอีกเด้หั่น
ตุ๊บตุ๊บตุ๊บ ตายนี่
เนี่ย ใกล้กลับมาใกล้ถึงแล้ว นั่นน่ะ นั่นน่ะ ตึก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 
นี่เนาะ
ใช่
แสง
เห็นไฟตอนแรก ไม่รู้ว่าเป็นหรือตุย
โอ้ย หอยทรายบ่
อ๋อ หอยทราย หอยทรายมันก็กินได้พี่น้อง นี่ดิ เออ มันเป็นแบบนี้แหละ แต่มันตัดก้นยาก มันกินยาก ก็เลยบ่อยากเอาไปกิน นั่น นั่น นั่น
เอาไป
นั่น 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 นี่ อ้วนอีหลีเด้ มุมนี้เด้ สาวติ๊ก ตักครึ่งเลยเด้ เห็นก้นแล้วนั่น เห็นก้นแล้ว อ้วน ตัวนี้ตัวใหญ่เนาะ
มันอยู่ในต้นไม้เนาะ หอยทราย
นั่น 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 นั่น
โอ้ ความหนาอยู่นี่
โบแล้ว นี่ก้นมันแตกแล้ว ตัวนั้นแหละ รอด นี่ดี
นี่ดิ แก๊กๆ อยู่ไส
ได้อยู่นะมุมนี้
นี่ดิ นะ เฮ้ย อุ้ย
เป็นเด้น่ะ สาวติ๊ก
โอเค ยับดู สาวติ๊กสินั่งแล้ว มาเด้
นั่งโลด นั่งเป้ลงไปโลด
เอาท่านี่แหละ อยู่นี่แหละเด้อ นี่ท่านี่ โอเค ถ่ายให้น้องเบิ่งนี่ ท่าขัวหอยที่แท้ทรู มันต้องแบบนี้ มันจะไม่เมื่อย อุ้ย นี่ไง มา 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 เต็มเลย สอง นี่ นี่ หน่วยนี้กับหน่วยนี้ อ๋อ มันเต็มเลยบ่อยู่ในนี้
เออ ดีเข้าข้างในเลย อันที่ตัวใหญ่นะ
นั่นๆๆ
รอดเด้อน่ะ
เออ อ้วนพร้อม ใช่ไหม
ใช่
นี่ โอเค
โอ้ย อยู่มุมนี้แหละ
เป็นหรือตาย เอ้า เลือกเอา
ตาย เบา
นี่ นี่ นี่เป็นเปลือกนี่
เห็นฝาพร้อม เป็นอยู่นะ
นั่นแหละ เป็นฝา สาวติ๊กมักเอิ้นเปลือก จริงๆ ต้องเอิ้นว่าฝา ก็ลงลึกๆ ไปเด้อ
มันเป็นชั้นของเพิ่นอยู่ได้ล่ะ
แม่น
มีตัวอะไรแล่นออกมาบ่ เบิ่งเด้อ <laughs> ว่ามีตัวอะไรแล่นออกมาเด้
อย่าถิ่มเมียเด้อ เด้อ ขาเนี่ยได้เห็นว่าก็แล่นปะเนี่ย อู้ย พุ่นน่ะ หน่วยนี่
แม่นเด้อนั่น หอยเชอรี่ไง
หอยเชอรี่ เก็บแล้ว
เก็บอย่างเดียว
เก็บ เก็บ โอ้ย
หอยทราย
หอยทราย นี่ดิ เป็นไม่ตายเนาะ อุ้ย
ตาย
โอ้ย ไม่ โอ้ย มันมาอยู่เต็มเลยอยู่พี่บอก
เห็นไหม
ตัวใหญ่ เห็นปะ มันแผ่นเป็นก้อนอยู่นั่นนะ เป็นหรือตายขึ้นมาสองหน่วย อันนี้กับหน่วยนี้ เบิ่งเอา โอ้ย หอยทรายติ
หอยทรายตัวนึง ตัวนึงหอยนี่ เป็นอยู่ อ้วนด้วย
ตาย นี่เด้
เป็นเถอะที่ รอดสองหลายพุ่นแหละ
นี่เด้ นี่ ตาย
ตายสองตัว
บ่เป็น
ตัวเป็นไง สองตัวนี่บ่
ตายหนึ่ง ได้หนึ่ง
ได้ตัวนี้
โอ้ แก๊กๆ อยู่นี่
เป็นชั้นของเพิ่นอยู่ได้
โอ้ย เจอดงหอย
ตัวนี้ดิ
เป็นตายนะ
จ้า
ลุ้นอยู่ได้นะ
เป็นได้ล่ะ นี่นะ
อุ้ย หอยเชอรี่ก็เป็น บ่เห็นไง
นี่ดิ มีฝาอยู่
เออ อ่ะ โอ้โห นี่ นี่ นี่
ป๊าด ตัวบักใหญ่
นี่ นี่ดิ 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 นี่ดิ
เป็นหรือตาย
จัก เป็น เอา เป็นตาย เป็นก็เอา ตายก็อย่าเอามัน
ดินมันเข้าไปอัดมันนะ มันเบิ่งยาก
นั่นแหละ โอ้ แคกๆ เลย
เป็นได้ทองหลาย
ดูดิ ตักออกมาอย่างเดียว
ตักออกมาแล้ว มันเป็นเบิดเลย
นี่ดิ
อยู่ในโกนคุ้มเลย ตายแล้ว สุดแล้ว
ไปพี้แล้วบัดนี้
ไปพี้แล้วบัดนี้
ขอไล่จากนี้ออกไป นี่ดิ นี่นะ หอยทรายบ่
หอยเชอรี่นี่ ไอ้หอยจูบนี่แหละ นี่ จึ๊บ จึ๊บ ตายไปแล้ว เดี๋ยวก็แก๊กไปทางไหนแล้ว หอยทรายบ่
บางเทื่อหั่น
ควัดออกมาดิ
ควัดออกมาแบบนี้หั่น มีแต่หอยเด้
<laughs>
ไปนำหลังกันก็ยังได้อยู่บางเทื่อ
ไปเก็บที่เพิ่นควัดออกมาเลย นั่น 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 ตัวนั้น นั่น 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 นี่ นี่ดิ นี่ดิ เป็นแน่นั่น
ฮะ เบิ่งเอาดิ
นี่ดิ เป็นแน่น่ะ
เบิ่งซอยอยู่ดอก แต่บางหน่วยก็บ่เห็นคือว่าพอแล้ว
บ่ทันเนาะ
เอากิ่งไม้ออกดูก่อน
มันบ่เป็น มันตุย มันตุยแล้ว บ่รู้
ตาย
ตุยแล้ว นี่คือใส่มั้ง นี่ดิ ได้ตัวนึง
เก๊กเก๊กเก๊กอยู่นี่
ได้หนึ่งตัว เป็นชั้นอยู่ฮะ
กดออกมาเลยเนาะ บ่เห็นเลยเด้
ยังแถวๆ นี้แหละ นี่ดิ ตาย ตายแล้ว เลือกเบิ่งเอา
นี่
ใส่ถัง นี่ดิ เป็นหรือตายก็ไม่รู้ มันดินมันอัด มันบ่ออก
ตาย
หาย ได้หลายนะ ตึ้ง
ถ่ายพี่น้องเบิ่งยากเลย เดี๋ยวไปมุมพุ้นบัดเลย เดี๋ยวสาวติ๊กขอตัวแซะมุมนี้ก่อน
สาวติ๊กแซะมุมนี้ก่อน
ดีๆ
สิเบิดแล้ว
อ้าง เป็นหรือตาย
หน่วยใหญ่เด้
เคาะดู
นี่เด้ เป็นอยู่
แม่นเบิดเลยพี่ โอ้ย บ่เห็น เอาอ้างอีกก่อน อ้างอีกก่อน สามสี่หน่วยนี่ เป็นหรือตายบ่ลูก
เข้าไปอัดกันอยู่ในรูนั่น
สี่หน่วยพุ้น นี่มีอีกสอง นี่ นี่
นี่
นั่นแหละ เป็นหรือตาย
เอาเสียมมาใกล้ๆ หนึ่ง รอด
ตาย ได้อันนี้
รอด ได้สองตัว
สาวติ๊กขอตัวแซะมุมนี้ก่อน มันถ่ายยาก มันบ่เห็นละ เกือบเต็มถังน้อย นี่ เอาเฉพาะในมุมโคนต้นไม้เนาะ มันเป็นโพรงเข้าไป โอ้ มันอยู่แน่นเลยในนั้นนะพุ้นน่ะ แถมอ้วนอยู่ต่างหาก เลาะมาอีกทางนี้จ้ะ มาเห็นตรงที่มันเปลือกกองเอเล่อยู่
มันเปลือกมันหลาย
แต่มันก็ยังมีตัวเป็นอยู่นะ นี่ดิ
นี่ดิ
นี่ดิ นี่ดิ
จับนี่เป็นมือบังนี่
เออ
สอง สาม สี่
เป็นแน่นะ
เป็นได้แหละ นี่ดิ
โอเค เป็น แต่ตายก็บ่มีปัญหาดอกว่า บัดเวลาเฮาสิทำกินมันก็ลอยขึ้นคือสาวติ๊กว่าหั่นแหละ โอ้ อยู่กองกันอีเล่อยู่ตรงนี้
เป็นตัวตายเลือกเอา นี่มันเป็น
เป็น
มันเป็น นี่เป็น นี่
เด็ก ตาย ตาย เป็น
ได้ เป็นเห็นไหม หาทางไงใหม่ๆ นี่ ข้างล่างดิ
บ่มี บ่เลยลง
ลงบ่ได้ติ
ลงบ่ได้
มีกำหนึ่งก็ได้นะ
โอ้ย เหม็นหอยเด้
เหม็นหอยเน่าเด้ อ๋อ ตัวนั้นสติ๊ก
ที่ไหน
ที่ไหน เห็นยังไงขึ้นนี่
เอ้า โอ้ เห็นแต่ไกลเลย แต่ว่าจะเป็นจะตายไม่รู้ อยู่แจตรงที่เฮามาขุดมันแซงนี่แหละจ้ะ นี่ดิ ถ้ามันบ่ตายนี่เต็มถังเลยเด้นี่ นี่ไง เห็นบ่ เต็มเลย
เต็มเลย
เออ มันหาตายเลยเนาะ
เป็นตัวตายเห็นไหม มันก็เลือกบ่ได้แหละ เป็นตาย ห้ามบ่ได้
เลือกได้แต่ห้ามบ่ได้ หอยว่าเฮาก็เลือก อุ้ย เป็น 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 เป็น
นี่ไง นี่ดิ อุ้ย เป็น เป็น เกาะบ่ลง
กวาดใบไม้ออกให้เนี่ยนะ เป็นนี่บ่ นั่นน่ะ
อ๋อ
โอ้ย แม่นหมดเลย
เห็นบ่ มารวมอย่างกันอยู่นี่ นี่ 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 อ้วนๆ นั้นเลยเพิ่น
โอ้ย พี่น้อง เห็นดิ เดี๋ยว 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 พี่น้อง พี่น้อง แม่นหมดเลย
น่ะ อ้วนๆ นั้นเลยพี่น้อง ไอ้เพียงเขียนขึ้นมา
แม่น เห็นแม่นหมดเลย ใบไม้ปกมันอยู่ มันเลยยังบ่ตาย พุ่นน่ะ โอ้ พี่น้องจ๋า เดี๋ยว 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 ขอสักรูปก่อน กองกันเอเล่อยู่ นี่ดิ เป็นหรือตาย
ตาย จะเป็นอยู่ก่อน
จะเป็น
เป็น นะ อ๋อ ตัวนี้อ้วนได้แบบนี้ฮะ พุ้นน่ะ เต็มหมดเด้นี่ ถังก็เต็มมือแล้ว พุ้น สอง สาม สี่
ได้ ได้ เอาเลย ได้
ห้า อ๋อ อุ๊ย เต็มมือ ห้าหกหน่วยเต็มมือเลย
นั่น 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 เออ ได้หน่วยนั่นนะ หน่วยนี้ดิ
หน่วยนี้ นี่เนาะ เนาะ ข้างล่าง
โอ้ บ่ เออ เออ ได้ โอ้ แล้ว ได้แล้ว
อ้วนเด้ล่ะ พุ้นเนาะ
แม่นเบิดเลย แม่นเบิดเลย บ่าวเคนแถวนี้
แม่นเบิด
มันมีใบไม้ปก แม่นเบิดเลย ได้เบิดเลยนี่
เออ ป๊าด เก็บไปเลยตัว พุ้น พุ้น โอ้
ถ้ากองเมื่อกี้นี่บ่ตาย อู้
โอ้ย
กองเจ๊งเพ่ง
พุ้น
อ้วนพร้อม
พุ้นน่ะครับพี่
นี่ดิ เดี๋ยวค่อยเขี่ยลงข้างล่างละ
ใช่ เอาข้างบน
นี่นะ นี่ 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 ตะปุ่มตะปุ่มอยู่นี่
นี่สิ มีฝาข้างใน
บางตัวก็อยู่ลึก บางตัวก็อยู่ตื้น
ว้าว อ๋อ ตัวนี้ หอยเชอรี่ข้างล่าง พุ้นน่ะ โอ้ย เต็มถังอยู่นี่แหละ
ใบไม้ อันนั้นน่ะ บ่าวเคน หอยบักใหญ่ อันนั้นเอ้ย
หอยน้ำดินเนี่ย นี่ดิ โอ้ย ก่อน
ยังบ่ตาย หอยเชอรี่
ถังก่อน
ล้นเลย สาวติ๊กว่าจะพาเบิ่งมุมหั้นอีก เอาอีก มามีก็ได้ พูดขึ้นมาสิ ขึ้นมาสิ ปีนี้บ่มีกบเข้าไงปีนี้ ช่วงนี้แหละ
ช่วงนี้แหละหาได้ทุกปี
เนาะ
ปีนี้ยังบ่เห็น
เป็นไงเป็นไงอยู่
ได้เบิดปีนี้
ขึ้นมาอีกเด้อ เห็นบ่ แถวนี้แหละ นั่นแหละ
ขึ้นมันบ่อยากมีเลย
เนาะ แถวนี้เด้ มันแถวนี้เด้นี่
แถวเฮา แถวน้ำมันขอนมีบ่
ถ้าบ่หั้นเลยก็เดี๋ยวสิลบไปเบิ่งบ่อนหั้น
บ่มีก็สิบ่สูดเลย
เมามันเลยนะ พอแล้ว พอแล้ว เต็มถังน้อยเฮาแล้ว โอ้
หาเด้
เต็มถังน้อยนี่ก็บ่ธรรมดาเด้นี่ เกือบ 2 โลพุ้นบ่ เสียดายมุมนี่ ตายหมดเลย แม่นเบิดเลยนี่หอย
ฮ้อน มันบ่มีหยังคุม
มันลงบ่ได้เนาะ
ลงบ่ได้
เออ นี่
ถ้ามันมี
นี่เด้
หญ้า ตายเบิด มีอะไรคุมหมด ตัวเป็นก็เป็น
นี่เด้ นี่เด้ อึ๊บ โอ้ย เหม็น บ่เคียนง่ายเบิ่งดูนี่หน่อยนี่ เหม็นกุบเลย รถเหยียบบ่
เป็นได้ล่ะ
หั้นเด้ เออ
ตัวเป็นก็เป็น
ตัวเป็นก็เป็นนะ นี่เด้ นี่เด้ นี่
นี่ นี่ นี่ สาวติ๊ก ตรงนี้ก่อน นั่นน่ะ
นั่นน่ะ
เป็นได้นี่
พอแล้ว
นี่ สามสี่ตัวนี่เป็นหมดเลย
ส่วนเมือเลย
นั่นน่ะ นั่นน่ะ นั่นดิ เป็นหมดเลย
เอา
ตายตัวหนึ่ง
เออ ตายตัวหนึ่ง
แล้วก็ดินสีจุ่ม
โอ้ย ได้หลายอยู่จ้า เดี๋ยวเอาพี่น้องก่อน เป็นน่ะ
หลายเลยเดี๋ยว เก่งบ่ได้หมดเด้เนาะ
เออ
เดียวครับ
ได้หลายเลยแหละ
คนหาก็ยังมันอยู่